ครับผมตอนนี้ผมก็ได้ลงมา เห็นจุดหนึ่งเป็นจุดที่สองนะ จุดที่สอง หลังจากที่ จุดแรกผมได้พาท่านผู้ชม ขึ้นไป อยู่จุดบนมุมสูงบนกล่องดินดูลงมาแล้วนะ ตอนนี้ผมก็ได้ลงมา จุดที่สองก็จะเป็น จุดที่ พื้นที่ที่ผมยืนตรงเนี้ยแหมน้อยก็จะกลายเป็นการขุดเป็นน้ำตื้นนะเขตน้ำตื้น อ่า แล้วก็จะไป เขตน้ำตื้นนี่จะ ขุดจากต่อจากน้ำเดิมมาเป็นเขตน้ำลึกแล้วก็เขตน้ำตื้นนี่จะมีความกว้างแค่ประมาณ เอ่อสามเมตรแล้วก็ถึงจะขึ้น ไปในพื้นที่เดิมของหนองเล็งทรายคือป่าไข่นะฮะ ซึ่ง นี่ฮะบัว ดอกบัวมูนี่ พื้นที่ตรงนี้ก็ต้องโดนขุดไปหมดนะฮะ จะมีแหมหลายส่วนอยู่นะ ห้อง เดิมทีตรงนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นห้องน้ำหรือห้องเรืออย่างสักอย่างนะเพราะว่า สังเกตดูแล้วมันจะมีแนว แนวป่าบัวเป็นห้องเรือลึกนะฮะ ในอดีตคงจะเป็นพื้นที่ทำมาหากินของชาวบ้าน แต่ผมบ่แน่ใจว่ามันจื่อห้องอะไรอย่างนะ เพราะว่าแต่ละพื้นที่ในหนอง จะมีการตั้งชื่อตามอันคนมาเที่ยวห้องสมัยตะเมินครับ ถ้า ใครมาหากินในหนองเปิ้นเพี้ยวห่อมเพี้ยวตางไว้สำหรับการใส่ไซหาปลาเปิ้นก็จะตั้งชื่อไว้ เอ่อให้เป็น สัญลักษณ์ ว่าจุดไหนเป็นของป่ออะไรอย่างที่เปิ้นมาหากินเป็นประจำนะฮะ วัฒนธรรมของ คนแม่ใจตะเมินนะใน เรื่องของการทำมาหากินนี่ก็จะใจลักษณะนี้ครับ อันนะตอนนี้ยังที่บอกครับว่าอ่าฝนตกแล้วก็น้ำมันท่วมมันเนี่ยให้การขุดต้องหยุดชะงักไปก่อนนะฮะ พื้นที่บางส่วนก็ยัง ดำเนินการขุดแต่ก็ยังบ่แล้วเตี่ย อย่างเช่นพื้นที่ตรงนี้ครับเรามาดู ฝั่งทางทิศตะวันออกของหนองเล็งทราย นี่ฮะ ในระหว่างที่ผมเดินมานี่ผมก็จะเห็นนก อีโก้งนกเขียวนะฮะ นกหลายๆชนิด ก็ยังออกมาหากินอยู่นะฮะ โอเค เดี๋ยวเราจะเดินต่อนะเดี๋ยวผมจะเดิน ให้ท่านผู้ชมได้เห็นภาพไปตัวให้ คนที่ติดตามดูความเคลื่อนไหวของหนองเล็งทรายก็จะได้เห็นสภาพไปพร้อมๆกันครับว่า นี่คือสภาพ ในคณะขุดลอกนะในอนาคตอาจจะมีสภาพที่สวยงามเป็นแหล่งท่องเที่ยวผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะฮะแต่ต้องเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงาม แห่งหนึ่งของจังหวัดพะเยาได้อยู่นะฮะ แต่ตอนนี้ มันเป็นขั้นตอนของการขุดลอกเพราะฉะนั้น สภาพอย่างที่เราเห็นนี่คือมันยังมาแล้วเตี่ยนะฮะ แต่เราอยากจะบันทึกเก็บภาพมันไว้ก่อนนะ เป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญของหนองเล็งทรายแห่งครั้งหนึ่งนะเพราะหนองเล็งทรายนี่มีการขุดลอกมาแล้วหลายๆครั้ง และครั้งนี้คิดว่าน่าจะเป็นครั้งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดครับเพราะว่า เขาได้งบประมาณในการพัฒนาในการขุดลอกนี่ค่อนข้างจะเยอะมากครับผม ถ้าจะเป็นจำนวนต่อใดนั้นผมบ่มีข้อมูลตรงนี้นะ เนี่ยคันดินมันมันทลายแบบนี้ครับน้ำมันก็เลยเข้า พอน้ำเข้าปุ๊บก็การขุดก็ต้องชะงักลงทันที ความแรงของน้ำนะในการ ลงมาตีหนองเล็งทรายนี่มันมีเยอะมากครับ และจุดนี้สำคัญที่ผมเคยมาสำรวจ ผม สังเกตว่าพื้นที่ตรงนี้มันจะเป็นทราย เยอะมากครับ ปื้นดินนะฮะเนี่ยฮะสังเกตดูเลยครับว่าปื้นจั้นดิน ของบริเวณนี้จะเป็นทรายล้วนๆเลยครับ ซึ่งมัน มัน มันโอ้ย มันบ่งบอกให้เราหันว่าอัน แสดงให้เราหันว่าอันการ ตั้งชื่อของหนองเล็งทรายเนี่ย มันไม่ได้ตั้งขึ้นมาลอยๆครับมันมีทรายจริงๆนะฮะ มันมีทรายจริงๆครับและหลายๆจุดครับ เราสามารถสังเกตได้เลยครับ นี่ฮะจันนี่จะเป็นทรายฮะ สีดินจะแบบเหมือนกับสีดินดาดเข้าไปนะฮะ อ่ะอันนี้ก็เป็นแหมจุดหนึ่งที่ผมได้ พาท่านผู้ชมลงมาดูนะ มันจะเหมือนขนมจั่นครับมันจะเหมือนหมูสามจั่นอีกแล้วถ้านึกออกนี่มันจะมีจั่น หนังจั่น ไขมันจั่นเนื้อเนี่ยฮะ มันจะเป็น ลักษณะแบบนั้นเลย สังเกตดูครับนี่การขุด มันจะมีความชัดเจนในการแบ่งจั่น มันจะมีอยู่จั่นหนึ่งครับเป็นจั่นเป็นทรายคือสีนะฮะสีขาวๆหรือเปิ้นมูหรือมูนะฮะ นั่นมันจะเป็นจั่นทรายนะฮะ เนี่ยถ้าดูตามขอบ มันจะแบ่งจั่นให้เราหันได้เลย แสดงว่าทรายมาอยู่ตัดนี้เมินแล้วนะแล้วก็หนองเล็งทรายก็น่าจะเป็นการตั้งชื่อตามภูมิประเทศในส่วนของ แหล่ง ชุ่มน้ำแห่งนี้ครับ แล้วก็เรียกตามๆกันมา โอเคครับเดี๋ยว ในจุดต่อไปผม กำลังวางแผนก่อนว่าจะไปตังใดดีเพราะว่ามันจะเป็นทางแยกระหว่าง เอ่อทางเข้าคลองไส้ไก่กับ อ้อมไปตังบ้านสันกำแพงไปบ้านสันสลี เดี๋ยวผมต้องวางแผนก่อนครับว่า ทางแยกตัดนี้ผมจะเดินไปดิ ป้าท่านผู้ชมไปดูตังใดก่อนดี ถ้าอันนี้ก็คงจะต้องเป็นวัน วันนี้เอาเหี่ยตั้งแล้วก็วันอื่นผมก็ต้องมาต่อแหมหนึ่งตั้งนะฮะเท่ากับว่าผมจะต้องทำคอนเทนต์แยก เป็นสองวันสำหรับการเดินสำรวจ รอบหนองเอ่อในวงวงไหนนะฮะ อืม นี่ฮะเส้นทางถ้าผมไปทางนี้นะฮะผมจะได้สำรวจในเรื่องของการขุดด้านนอกรอบแต่จะเป็นเส้นทางที่เดินไกลมากอ้อมไปถึงเกาะกลางน้ำรูปหัวใจ นะฮะ แล้วก็ตีวกกลับมาบ้านควาย แต่ถ้าผมไปเส้นนี้คือไปต้ยห้องน้ำห้องนี้ทะลุ บ้านควาย ระยะทางก็จะสั้นกว่ากันกึ่งหนึ่งนะฮะแต่ผมจะไม่ได้สำรวจตั้งนอก อืม เอาเป็นว่าเดี๋ยว ผมไปรอบนอกก่อนก็ได้ครับเดี๋ยว มันจะได้ค่อยๆตีวงเข้าไปทางในเนาะเพราะว่าเขา เขาสำรวจรอบนอกขอบถนนด้วยการขี่มอเตอร์ไซค์ดูเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ วันนี้ก็ถือว่าเป็นคอนเทนต์ของการสำรวจวงในฝั่งตรงข้ามกับถนนเข้ามาในในรอบหนองเพียงแต่ว่าเขาจะเน้นกรอบรอบนอกของในเขตหนองก่อน ก็คงให้จะมีแหมวันหนึ่งแต่ไม่รู้จะวันไหนนะครับก็คงจะเข้าไปเส้นทางของไส้ไก่เพื่อพาเข้าไป ใน ใจกลางหนองเล็งทรายนะฮะ แล้วก็มีคอนเทนต์สุดท้ายก็คงจะเรื่องของเข้าไปดูบรรยากาศ ความเป็นธรรมชาติของหนองแต้ๆมันจะเหมือนคนละโลกเลยครับคือถ้าเขา บ่ฮู้ว่าตั้งนอกมีการขุดตั้งไหนนี่จะเป็นแหมคนละโลกเลยตั้งไหนฮั่นเนี่ย ถ้าเข้าไปแล้วเขาจะรู้สึกว่าเขาย้อนอดีตไปอยู่ใน สมัยตะเมินในการหาปูหาปลาวิถีชาวบ้านนี่จะยังคงอยู่ในฮั่นหมดเลยเดี๋ยวจะ ติดตามให้ท่านผู้ชมได้ดูกันครับอ่ะสำหรับวันนี้เดี๋ยว ผมจะไปตั้งนี้นะฮะว่ามันจะมีอย่างเกิดขึ้นพ่องตั้งนี้แล้วก็อ้อมไปให้สุดก็ก็ติดตามดูครับว่ามันจะ ได้ไปถึงไหนนะครับหนึ่งวันผมมีเวลาเดี๋ยวก็มาเจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ